สวัสดีครับทุกคน ขณะนี้เป็นเวลา 4:56 น.ก็เช้าวันนี้นะครับ ผมจะนำลูกสุนัขไปส่งให้ลูกค้า 3 ตัว จะมีลูกสุนัข 2 ตัวนะครับ ทางลูกค้าจังหวัดระยอง พี่ผู้ชายลูกค้า เขามาติดต่อขอซื้อลูกสุนัขจากฟาร์มของผม โดยยังไม่ได้บอกภรรยา <laughs> เขาจะให้ผมนำลูกสุนัขไปเซอร์ไพรส์ กับภรรยาเขา ที่ฟาร์มของเขา เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงเราไปติดตาม การเซอร์ไพรส์ลูกสุนัข กันนะครับ สวัสดีเด็กๆ เดี๋ยวจะเดินทางกันแล้วใช่ไหม จะมีตัวไหนบ้างนะ บิ๊กไบค์เหรอ และแล้วเราก็มาถึงยังที่หมายนะครับ ไร่ของกูของ PS เขานะครับ นี่นะครับของผมก็ต้องเนียนๆปลอมตัว เดินเข้าไปในคาเฟ่ของพี่เขา เนียนไปสอบถาม ทางพี่ผู้หญิงว่า สามารถนำลูกสุนัขเข้ามาในคาเฟ่ได้หรือไม่ นะครับ ระหว่างที่เข้าไปคุยผมก็ให้ตากล้องผม แอบถ่ายอยู่ในรถนะครับซุ่มแอบถ่ายไว้เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวพี่เขาจะจับได้นะครับ อยู่ลึกๆครับไม่รู้ว่าทุกคนมองเห็นไหมนะครับผมก็ไปถามพี่เขาว่าสวัสดีครับพี่ร้านของเรามีอะไรกินบ้างครับอะไรประมาณนี้นะครับของเขาเป็นคาเฟ่แล้วก็มี อาหารนะครับมีกับข้าวอะไรทานกับข้าวอร่อยนะครับที่ไร่ของกู ครับก็ได้คำตอบว่า สามารถนำลูกสุนัข เข้ามาได้ หลังจากนั้นผมก็เดินกลับมาที่รถนะครับ มาถึงก็ตกลงกันกับตากล้อง พร้อมกับนำ ลูกสุนัขนะครับ ลงจากรถเดินทางเข้าไปในคาเฟ่ <laughs> เด็กๆพอได้ลงจากรถครับก็ดีด้ากันใหญ่นะครับดูสิ เกาะแข้งเกาะขาพ่อ